สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้มากันอีกแล้ว Mac ครับ ตัวนี้เป็น Mac book pro อีกแล้ว CPU เป็น Core 2 Duo ครับ แล้วก็ ตัวนี้ เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะแดปเตอร์ให้นะครับ ไม่มีอะแดปเตอร์สายชาร์จแบบนี้ให้นะครับ เพราะว่าผมได้เครื่องมาผมก็ไม่มีอะแดปเตอร์เหมือนกัน แต่ว่าผมทดลองโดยใช้ผมอะแดปเตอร์ของผมลองนะครับ ตัวนี้สภาพโดยรวมถือว่าสวยครับ มีรอยบ้างเนี่ยเห็นรอยไหมโอเคนะ มือสองครับ มันต้องมีรอยนี่ นะครับ โอเคนะ นี่นะครับ แล้วตัวเนี้ย แบตเตอรี่เขาบวมนี่ผมให้ดูแบต นี่แล้วตัวเนี้ยแบตเตอรี่เขาเป็นไงครับ บวม ผมถอดออกเลย เห็นไหมครับ ผมถอดทิ้งแล้วแบตเตอรี่นะครับ เราถอดทิ้งไป นะครับ แบตเตอรี่บวมนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมยังไม่ได้ประกอบกับนะครับ นะครับแรม4 กิกครับตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะ ประกอบ ลงไปนะครับ แล้วก็ขายในราคาไม่แพง ผมประกอบแบบนี้นะครับ ใครอยากได้ที่เก็บแบตคุณก็ไปหาซื้อแบตเตอรี่มาใส่นะครับ น่าจะมีขายทั่วไปแหละรุ่นนี้นะครับ นี่ครับ ด้านหน้าถือว่าสวยครับ นี่เลยสวยเลย ครับ ผมก็จะเริ่มเปิดเครื่องนะครับ ตัวนี้ผมเพิ่งติดตั้ง OS ไว้เมื่อสักครู่นะครับ เปิดเครื่องโดยการ นะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องลงไป รอสักครู่นะครับ รอสักครู่พอไฟสถานะขึ้นสีเขียวกดปุ่ม power นะครับ สักครู่เดียวครับผมจะใช้เมาส์สักครู่นะครับ นี่เห็นไหม เห็นไหมกำลังเข้าครับ ครับหลังจากที่เปิดเข้ามานะครับ ใช้เวลาสักครู่หนึ่งอ๋อผมจะแจ้งไว้ก่อนนะครับ พวก Mac ทั้งหลายเนี่ย บางตัวมันเป็นแรม4มันก็จะเร็วหน่อย บางตัวเป็นแรม2ที่ผมขายมันก็จะช้าหน่อยนะครับใจเย็นนิดนึงครับ รอเขานิดนึงเขาเข้านะครับ นะฮะ ตัวนี้นะครับ password ที่ใส่ 1 2 3 4 เช่นเดิมครับ ผมจะใส่ password ง่ายๆ 1 2 3 4 กด enter เข้าไปครับ นะฮะพอเข้าไปเสร็จปุ๊บ เราก็จะรันเข้าสู่หน้า Mac ของเขาตัวนี้นะครับเป็น ผมจะใช้เมาส์นะครับขออนุญาตเพราะว่าผมถนัดมากกว่า เพราะว่าตัวนี้ touchpad ผมจะไม่ค่อยถนัด นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะครับ ผมขอ นี่นะครับ เป็นภาษาไทยด้วยแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้ยังหมุนๆอยู่ครับยังไม่เรียบร้อยสมบูรณ์แบบ นะครับ นี่เลย ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆนะครับ ช้านิดนึงนะ เพราะเขาเป็น Core 2 นะครับตัวนี้ นี่ เป็น OS High Sierra MacBook Pro 13 นิ้วปี 2010 นะครับ หน่วยประมวลผล 2.66 นะครับ ตัวนี้ CPU เป็น Intel Core 2 Duo ครับ RAM 4 GB 1067 MHz DDR3 นะฮะ กราฟิกการ์ดเป็น NVIDIA GeForce 320M 256 นะครับผม จอภาพจอขนาด 13.3 ถูกต้องพื้นที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ พื้นที่จัดเก็บข้อมูลก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์320 กิกนะครับ หน่วยความจำแรม2 กิก 2 ตัวนะครับ อย่างที่เห็นครับ นี่นะครับ <coughs> ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับ นะฮะ Wi-Fi ต่อปกตินะครับ ต่อเพราะว่าผมลงซอฟต์แวร์ผ่านอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ต้องใช้ได้อยู่แล้วครับ ปกติครับอินเทอร์เน็ตปกตินะครับ แล้วก็เสียง สิ่งหนึ่งที่ผมยังไม่ได้ลองนะครับ เสียง เดี๋ยวผมลองให้ดูเลยนะครับ มาแล้วครับ เสียงถือว่าโอเคครับ
รักไม่ยังยืนต้องทนทุกข์นิรันดร์ มายังผ่านไปที่เก็บของเดินลอยล่องหู
โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาย้ำอีกครั้งหนึ่งตัวนี้ MacBook Pro เป็น Core 2 Duo นะครับ RAM 4 GB ที่320 นะครับ เป็น Core 2 จอขนาด 13.3 นิ้วนะครับ และผมไม่มีอะแดปเตอร์ชาร์จให้นะครับ เพราะว่าเครื่องผมไม่ได้อะแดปเตอร์มา ผมจะขายให้ถูกๆครับ ส่วนแบตเตอรี่ในเครื่องไม่มีครับ ผมถอดออกแล้ว เพราะว่ามันบุบ เอ้ยมันบวมนี่นะครับ มันบวมแล้วมันยังส่งผลมาให้ <coughs> ตรง touchpad ตรงนี้ มันไม่เรียบเสมอกันนะครับ นี่นะครับ มันก็อาจจะคลิกยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ยังคลิกได้ครับ เนี่ยครับ คลิกยากนิดนึง ก็ยังโอเคยังคลิกได้แต่ว่าคลิกยาก แต่ถ้าจะให้คลิกผมแนะนำให้ใช้เมาส์ดีกว่านะครับ เนี่ยมันจะคลิกยากนิดนึง เห็นไหมครับนะฮะ แต่ก็ได้อยู่นะครับ ยากนิดนึง นะครับ มันก็ได้อยู่คุณต้องกดแรงๆหน่อยนึง มันก็ได้อยู่นะครับ โอเคนะครับเนี่ย เขาจะคลิกยากนิดนึง แต่เมาส์เขาใช้ได้ เอ้า ผมไม่กดนะครับ นี่นะครับ ผมจะปิดเครื่องนะครับ ก็ยังได้อยู่นะครับ แต่ว่ามันต้องกดแรงหน่อยนึง เท่านั้นเองนะครับ โอเคนะครับ ใครสนใจเดี๋ยว inbox เข้ามานะครับ ใครใจร้อนโทรเข้ามาเลยนะครับ ราคานี้คุณต้องรีบครับผม บอกเลยคุณต้องรีบครับ โอเคครับ โอเคครับ โดยรวมนะครับ โอเค เห็นไหมครับ สวยครับ